ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ ท่านอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลบุตรหลานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาให้สอดคล้องกับความต้องการที่เปลี่ยนไปของพวกเขา ขณะเดียวกันท่านจะมีความสามารถพิเศษในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดการผลประโยชน์ร่วมกับผู้อื่น งานที่ค้างคาจะได้รับการคลี่คลายโดยเร็ว แต่ควรระวังสุขภาพ โดยเฉพาะบริเวณมือและเท้า รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ หากไม่นับการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์ ก็จะมีดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่ง โคจรยกย้ายจากราศีตุลไปสถิตณราศีพิจิก ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที เรามาไล่เรียงกันนะคะชาวลัคนาราศีเมษคะ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญค่ะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเกษตรเจ้าเรือนปุตตะของท่าน โคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ ซึ่งมีดาวพุธและดาวพระเกตุสถิตรออยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ สิ่งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับท่านก็คือ ในด้านความสัมพันธ์กับลูกหลานหรือว่าลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา ท่านอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลหรือว่าวิธีการสั่งสอนเขาใหม่นะคะ อย่างเช่นลูกหลานต้องการความเป็นอิสระมากขึ้น เขาต้องการค้นหาตัวเอง ค้นหาวิถีทางของเขาเอง ท่านอาจจะต้องพาลูกหลานไปเรียนพิเศษในหลักสูตรที่ไม่ธรรมดาเพื่อพัฒนาความสามารถพิเศษที่ซ่อนอยู่ค่ะในด้านความรักและความคิดสร้างสรรค์นะคะ นี่ก็เป็นช่วงที่ท่านอาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองหรือว่าวิธีการแสดงออกค่ะ เช่นท่านอาจจะพัฒนาผลงานศิลปะให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้น พัฒนาโครงการให้ลึกซึ้งและแตกต่าง หรือว่าเปลี่ยนแปลงวิธีการแสดงความรัก แสดงความห่วงใยต่อคนสำคัญของท่านนะคะชาวลัคนาราศีเมษบางท่านก็มีโอกาสจะได้นำเสนอผลงานในที่พิเศษหรือว่าเป็นเวทีเฉพาะกลุ่มที่มีผู้ชมผู้ฟังเข้าใจงานของท่านอย่างแท้จริงค่ะ นอกจากนี้ด้วยอิทธิพลของดาวพุธที่อยู่ในเรือนมรณะ ชาวลัคนาราศีเมษท่านจะมีความสามารถพิเศษในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินหรือว่าผลประโยชน์ร่วมกับผู้อื่น อย่างเช่นการเจรจาเรื่องมรดก การวางแผนภาษีหรือว่าการบริหารการลงทุนร่วมกับพันธมิตรนะคะ นอกจากนี้ท่านก็อาจจะได้ศึกษาค้นคว้าในเรื่องที่ลึกซึ้ง อย่างเช่นเรื่องสมาธิ เรื่องจิตวิทยาหรือว่าศาสตร์ลี้ลับต่างๆค่ะส่วนดาวพระเกตที่สถิตในเรือนมรณะก็จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดในชีวิตนะคะ เช่นท่านได้รับโอกาสพิเศษที่ต้องเก็บเป็นความลับ หรือว่าได้พบกับครูได้พบกับที่ปรึกษาที่มีความรู้พิเศษเฉพาะทางค่ะ หรือชาวลัคนาราศีเมษบางท่านก็จะได้เรียนรู้เทคนิคหรือว่าความรู้ที่ไม่เปิดเผยนะคะ ซึ่งท่านก็จะต้องใช้เวลาในการทบทวนหรือว่าพัฒนาปรับเปลี่ยนตัวเองในที่ที่เงียบสงบค่ะ ในเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสดีในการจัดการเรื่องที่ค้างคาค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการติดตามทวงถามหนี้สินหรือว่าผลประโยชน์ที่ควรได้รับนะคะ นอกจากนี้งานของท่านอะไรที่ทำค้างไว้มันก็จะคลี่คลายโดยเร็วค่ะ อย่างเช่นว่าการสรุปโปรเจกต์สำคัญหรือว่าการปิดการเจรจาที่ยืดเยื้อนะคะ การได้รับคำตอบที่รอคอยมาก็จะได้คำตอบในช่วงนี้ละค่ะ ในด้านสุขภาพขอให้ระมัดระวังอาการเจ็บป่วยที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะคะ โดยเฉพาะบริเวณมือและเท้าขอให้หมั่นตรวจสุขภาพและดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอค่ะ คำแนะนำพิเศษนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีในการทบทวนและปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลคนรอบข้างโดยเฉพาะลูกหลานหรือว่าลูกน้องของท่านนะคะ เราก็ต้องพัฒนาปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับยุคสมัยและความต้องการที่เปลี่ยนไปค่ะ ส่วนในเรื่องของการจัดการเรื่องผลประโยชน์เรื่องมรดกก็ขอให้ใช้สติใช้ความรอบคอบเป็นพิเศษนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ท้าทายนำมาซึ่งการพัฒนาที่ดีกว่าในระยะยาวค่ะชาวลัคนาราศีเมษคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีเมษในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้กันนะคะ วันที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด ดาวจันทร์สถิตณราศีพฤษภ ท่านมีโชคด้านการเงินและทรัพย์สินอย่างโดดเด่นค่ะ เนื่องจากดาวจันทร์ได้ตำแหน่งอุดและอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีค่ะ เช่นท่านได้รับข้อเสนอทางธุรกิจที่สร้างผลกำไรอย่างงดงาม หรือว่าได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงค่ะ วันที่ สิบแปด กับ สิบเก้า ดาวจันทร์สถิตณราศีเมถุน อืม การสื่อสาร การเดินทางระยะใกล้ๆของท่านนะคะ จะเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากค่ะ อย่างเช่นว่าท่านได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรบรรยายในงานสัมมนาที่มีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมากค่ะ วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ดาวจันทร์สถิตณราศีกรกฎ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในด้าน หรือว่าในครอบครัว วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ดาวจันทร์สถิตณราศีกรกฎ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในบ้านหรือว่าภายในครอบครัวที่ต้องใช้ความอดทนในการจัดการค่ะ เช่นท่านต้องดูแลสมาชิกในครอบครัวที่เจ็บป่วยหรือว่าต้องซ่อมแซมบ้านที่ได้รับความเสียหายนะคะวันที่ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ ดาวจันทร์สถิตณราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีเมษจะได้เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่มีผู้คนจำนวนมากค่ะ อย่างเช่นว่าท่านได้รับเชิญเข้าร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์หรือว่างานรื่นเริงที่สำคัญนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก ดาวจันทร์สถิตณราศีกัน ชาวลัคนาราศีเมษจะได้รับโชคลาภจากการทำงานหรือว่าการให้บริการแก่ผู้อื่นค่ะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ หรือว่าท่านได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาที่เป็นผู้หญิงให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ดาวจันทร์สถิตณราศีตุล ในช่วง สาม วันนี้ ความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักหรือว่าหุ้นส่วนมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ เช่นท่านกับคู่ครองได้โอกาสเดินทางพักผ่อนด้วยกัน หรือว่าได้ร่วมกันวางแผนอนาคตที่สำคัญค่ะ และก็มาถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิก วันนี้ขอฝากให้ชาวลัคนาราศีเมษระมัดระวังเรื่องการเงินและการลงทุนเป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่ไม่คาดคิดหรือว่าการลงทุนที่เคยวางแผนไว้อาจจะต้องชะลอออกไปค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้วต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือว่าทำพิธีต่างๆในวันเหล่านี้นะคะวันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด และ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ตั้งมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์ และมีสติ มีปัญญาในการพิจารณาเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิต ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ